สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เลื่อนมาเจอใบเตยในคลิปนี้นะคะ เรามาทำนายดวงจากไพ่กันดีกว่านะคะ ก็ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆนะคะ ถ้าพลังงานตรงนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคุณ ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ทิ้งเอาไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณนะคะใบเตยไม่ได้ตั้งหัวข้ออะไรไว้นะคะ แต่จะมาเปิดเช็คดวงให้สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เลื่อนมาเจอนะคะ ก็ลองกดเข้ามาฟังดูนะคะ ว่ามันมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่านะคะ เช็คพลังงานคุณ 3 ใบนะคะ จากไพ่ไปดูกันเลยว่าช่วงนี้ energy หรือพลังงานชีวิตของคุณเป็นยังไง ดูสิ ใบแรกขึ้นมาเป็น 10 ดาบเลยนะคะ มีใครที่กำลังรู้สึกไม่ดีอยู่ไหมคะ กังวลใจ เครียด เหงา เศร้า ซึม กดดัน รู้สึกทุกข์ใจอะรู้สึกเป็นทุกข์อย่างหนัก สภาวะจิตใจเนี่ย มันกดดัน มันเครียด บางท่านเนี่ย เพิ่งโดนทำร้ายจิตใจมา บางท่านเนี่ยเพิ่งอกหักมา มีบางคนที่กำลังเครียดเรื่องงานนะคะ นะ แล้วก็หยุดคิดไม่ได้ด้วยนะคะ เป็นความคิดที่คิดวนคิดสับสน หรือคุณกำลังเสพติดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่มากเกินไป โซเชียลมีเดียนะ หรือข่าวสารนะคะ หรือผู้คนหรือสถานการณ์บางอย่าง เหมือนเราติดอยู่ในวังวนของความคิดนะคะ และก็มีช่วงที่คุณดึงตัวเองออกมาจากเรื่องลบๆเหล่านั้นนะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแล้วนะคะ ใครที่อยู่ในราศีพฤษภ มังกร เมถุน ตุลและกุมนะคะ พลังงานจะค่อนข้างตรงนะคะ ถ้าไม่มีลัคนาราศีเหล่านี้ไม่เป็นไรนะคะ เข้ามาฟังได้เช่นกันค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณในช่วงนี้นะคะ หยุดความคิดฟุ้งเอาไว้ก่อนนะคะ ค่อยๆกลับมาจูนจิตจูนใจ ปรับจิตปรับใจของเราให้ดีนะคะ แล้วเราจะมีความมั่นคงทางกายทางใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เราจะได้แบบไม่รู้สึกกระวนกระวายใจ เราจะได้ไม่รู้สึกเครียดนะคะ หรือ toxic มากเกินไปเนาะบางอย่างเนี่ยดูพอประมาณฟังพอประมาณ หรือนะคะ เจ็บปวดเนี่ยก็ให้รู้จักตัวเองอะว่าโอเคมันถึงเวลาแล้วที่จะต้องดึงสติตัวเองกลับมานะ เราจะไปจมอยู่กับความเศร้าอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เศร้าพอประมาณรู้สึกตัวแล้วก็ดึงตัวเองออกมาจากสถานการณ์เหล่านั้นนะคะ แล้วคุณจะดีขึ้น ความจริงกำลังจะปรากฏนะคะ สิ่งต่างๆกำลังจะคลี่คลายนะคะ การรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุดนะคะ พลังงานของความจริงได้บังเกิดนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยการเริ่มต้นใหม่ได้บังเกิดขึ้นกับคุณแล้ว โชคลาภเงินทองโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาจงเปิดรับพลังงาน